วันนี้ผมจะมาทดสอบการตรวจสอบหนังสือโดยที่ไม่ผ่านการยืมของ RFID แล้วก็ส่งข้อความแปลเป็นเสียงนะครับ ซึ่งหนังสือที่เราจะใช้ทดสอบนั้นมีอยู่ 2 เล่มนะครับ ก็จะมีภาษาไทยนะครับ เป็นวิศวกรรมซอฟต์แวร์กับภาษาอังกฤษนะครับ เราจะมาทดสอบว่าระบบนั้นสามารถอ่านได้ทั้ง 2 เล่มหรือเปล่า และภาษานะครับทั้งสองภาษานี้สามารถอ่านได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยที่พื้นที่ของการตรวจสอบ RFID ของเรานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งกว้างตรงนี้ อันนั้นเป็นเครื่องตรวจสอบ RFID ของเรานะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบหนังสือเล่มแรกกันเลยนะครับ เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ผมเอาเข้าไปในบริเวณที่ตรวจสอบได้นะครับ
วิศวกรรมซอฟต์แวร์ไม่ผ่านการยืม
ตัวนี้นะครับมันจะร้องอยู่2ครั้งครับ
วิศวกรรมซอฟต์แวร์ไม่ผ่านการยืม
เดี๋ยวมาทดสอบภาษาอังกฤษกันดูนะครับ
Introduction to Statistical Process Control ไม่ผ่านการยืม Introduction to Statistical Process Control ไม่ผ่านการยืม